ดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในเดือนเมษายน 2567 นะ ใครที่ทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ ร้านขนาดใหญ่ด้วยนะครับขายของกินเนี่ย คือลูกค้าเข้า ร้านแบบว่า รับลูกค้าแทบไม่ทันเลยอ่ะตั้งแต่ต้นเดือนนะครับหรือใครที่ทำขายเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่ด้วยนะอันนี้คือก็จะดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะครับ งานรุ่งโรจน์เลย ในเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานนะครับส่วนคนโสดนี่คือมีเกณฑ์จะมีพ่อม่ายเข้ามาชอบ เข้ามาติดพันนะครับ แล้วก็ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันด้วยนะครับ ใครที่ชอบเพศเดียวกันอยู่อันนี้คือก็ดีไม่มีปัญหานะครับเพียงแต่ว่า ให้ดูดีๆหน่อย ส่วนใหญ่มักจะเป็นรักสามเศร้าเข้ามานะครับคนมีเจ้าของแล้วอย่างเงี้ยนะ ชาวพิจิก ให้ระวัง ระวังการโดนหลอกโดนโกงด้วยนะครับ นี่แหละ หรือใครที่ทำพวก อาชีพเทาๆอยู่ อันนี้คือก็ทำได้นะ ขายหวยปล่อยเงินอย่างนี้หรือขายเหล้าอย่างนี้ก็ได้นะครับในเดือนเมษายนนี้คือธุรกิจเดินหน้า นะครับเหมาะมากๆในช่วงเดือนนี้นะครับการเงินก็ยังเป็นมาตรฐานมั่นคงอยู่ นะครับ7เหรียญอยากได้รถก็จะได้ซื้อรถ ก็เป็นรถรุ่นพวกรุ่นเริ่มต้นหน่อยนะครับเป็นแบบนี้ นะใครที่ทำผับบาร์อย่างที่บอกนะร้านกลางคืนเนี่ย อันนี้ดีมากๆนะครับ High Priestess นี่คือพวก beauty shop ก็ได้นะ ร้าน beauty ต่างๆร้านเสริมสวยความสวยความงามเหล่านี้นะครับเนี่ยมันก็อย่างตัวเนี้ยคล้ายๆกันเลยก็คือเสื้อผ้าแฟชั่นจะเหมาะกับตัวคุณนะครับ ร้านเหล้าที่เปิดกลางคืนก็ได้นะจะเป็นแบบนี้ ส่วน คุณผู้หญิงก็ให้ระวังเพราะมันมีเกณฑ์จะเป็นรักซ้อนคุณ มีสภาวะจะตกเป็นเมียน้อยเขาได้อันนี้คือต้องดูดีๆนะใครที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศมีเกณฑ์ได้ไป สมัครงานจะได้งานแล้วก็อาจจะได้ไปทำงานที่ไกลบ้าน แบบนี้นะครับการงานเดินหน้านะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินก็ปกติดีนะครับ แต่ให้ระวังการ โดนหลอกโดนโกงอย่างที่บอก ก็อย่าเพิ่งให้ใครยืม ในช่วงเวลานี้นะ ก็ช่วงเมษายนสงกรานต์นะมันหยุดยาวคนอาจจะไปเที่ยว และเงินหมด ก็มาเดือดร้อนคุณแบบนี้ ต้องเซฟดีๆนะครับชาว ลัคนาราศีพิจิกนะครับ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ